อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆแล้ววันนี้เราก็อยู่กับช่องWatLoveกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอนี่เลยนะครับ เจ้ารถปูนนะครับ กับเจ้ารถ อ่าตักนะครับสองคันนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้ารถปูนกันก่อนเลยนะครับ คันแรกเลยเราจะแกะกล่องกันเลยนะครับ นี่มารีวิวกันเลยว่าเจ้ารถปูนทำอะไรได้บ้าง ครับปึ๊บ อ่าแกะกล่องมาแล้วครับ อ่าเราก็ดูพัสอ่าวัสดุของเขานะครับ ก็จะเป็นพลาสติก เอ บี เอส แข็งนะครับ นี่ก็จะมีนี่ครับ โอ้ มีถังน้ำมันน้ำมันมีล้อนะครับ อ่านะครับ มีล้อมีอะไรอย่างสวยงามเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาแกะคันนี้ดูก่อนนะครับ ว่าคันนี้ก็จะเป็นยังไงครับ อ่าคันนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ เป็น เอ บี เอส อ่าพลาสติกแข็งเหมือนกันนะครับ แต่คันนี้ก็ผมว่ายังไม่ได้ใส่ถ่านนะครับ อ๋อนี่เราก็จะมานี่มีรถตักรถแม็คโครสองคันนะครับ เดี๋ยวเราจะเป็นทีมงานของออติมัสหรืออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่า นี่ โอ้ ดูสิ ดูสิ เขาจะทำอะไรได้ โอ้เขาแปลงร่างได้ด้วย น้องๆดูสิเขาแปลงร่างได้ด้วยอ่ะ ดูสิ โอ้เห็นไหมโอ้ ดูเขาแปลงร่างได้ โอ้เขาสามารถเอาเอาถังไอ้นี่ออกได้ด้วย ดูไหมครับ โอ้เขาแปลงร่างแล้ว เห็นไหมครับน้องๆ ดู เห็นไหม โอ้เดี๋ยวเอาถังปูนใส่ก่อน อ๋อ robot robot โอ้ เราจะไปอย่างเดียวเลย นะครับน้องๆ เอ๊แล้วนี้อะไรเอ่ย อันนี้มีได้ไหมเดี๋ยวเราลองเปิดคันนี้ดูนะครับ อ่าคันนี้ยังไม่ได้ใส่ถ่านนะครับคันนี้ก็ยังวิ่งไม่ได้ เดี๋ยวเห็นไหมฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้นี่ดูนะครับ แปลงร่าง แปลงร่างเลยว้าว ก็จะเป็น robot อ่าเห็นไหมครับ จะเป็น robot ฟึบนี่เห็นไหมฮะ เออวืดแล้วก็จะวิ่งได้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปนะครับว่ายังไง เดี๋ยวเราใส่ถ่านคันต่อไปก่อนนะครับแล้วเรามาดูกันนะครับ